ตายแน่ไอ้ลาฟแก ฉันจะต้องชนะในการแข่งครั้งนี้ให้ได้เว้ย มาแล้วครับผมพบกับไอเทมสุดว้าวนะฮะ จาก Free Fire X Street Fighting นี่แหละครับทุกคนครั้งนี้นะเป็น skin ปืนลวดลายจากเกมดัง Street Fighting sniper สายดุยิงทีมีจุกสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของด้วยการกดสุ่มเพื่อสะสมโทเค็นรับไอเทมต่างๆ และ skin ปืนสุดเท่นี้กันได้เลยนะครับทุกคนในตู้ lucky นะครับตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะรีบมาเป็นเจ้าของกันแล้ว
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปนี้นะผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยกันนะ
เออพี่จะเอาแบบนั้นเลยเหรอครับ
อืมอ่ะ เอ้ยนะ
ผมว่ามันจะไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอพี่
เออนะแกให้มันขับรถกระบะแล้วกัน ฉันแค่จะชนมันเบาๆ ให้แขนให้ขามันเจ็บปวดนิดหน่อย ให้พวกมันลงแข่งไม่ได้แค่นั้นเอง แกทำตามแผนไปไม่ต้องคิดมาก
เออเข้าใจแล้วครับแต่พี่ต้องสัญญานะว่าพี่จะไม่ทำรุนแรงจริงๆอ่ะอย่าชนพวกเขาจนบาดเจ็บหนักนะพี่
โอ้ย ฉันเองเนี่ยก็ต้อง save ตัวเองรู้ไหม แต่ไม่ต้องห่วง ฉันอะเอาของป้องกันมาเพียบ ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันจะชนพวกมันเบาๆ แค่สะกิดนิดๆ ให้พวกมันปวดแขนปวดขา จนพรุ่งนี้มันไปแข่งไม่ได้ แค่นั้นก็พอแล้ว
เอ้ยแต่ผมว่าแผนนี้มันดูอันตรายมากๆเลยนะครับที่ให้ผมหลอกไอ้พวกนั้นมาขับรถเล่นกันที่นี่แล้วพี่จะขับรถชนเลยเนี่ยขืนถ้าพี่เบรกไม่ทันแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำไงล่ะครับ
โอ้ย ฉันก็กลัวโดนตำรวจจับอยู่แล้วนะ ฉันบอกแล้วไง ฉันไม่ชนแรงหรอก
แต่พี่จะบังคับรถได้จริงๆเหรอ
เออดิวะ แกไม่ต้องยุ่งหรอกเรื่องนั้นน่ะ แกแค่ทำให้มันเนียนๆ แล้วก็อย่าลืมให้พวกมันคนใดคนหนึ่งก็ได้ ไปขับรถกระบะ ส่วนแกไปขับรถอื่นนะเว้ย ห้ามไปแตะรถกระบะ เดี๋ยวฉันชนผิดคันอีก
เออเข้าใจแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปขับรถสปอร์ตแล้วกัน
ดี แกไปขับสปอร์ต ส่วนแกจะให้ใครก็ได้ ถ้าจะให้ดีอ่ะก็ให้ลาบเลย มาขับรถกระบะ แล้วเดี๋ยวฉันอ่ะจะจัดการมันเอง ถ้าเกิดไอ้ลาบมันแข่งไม่ได้สักคนหนึ่ง ฉันจะรอดูว่าพวกมันอ่ะยังจะลงแข่งกันอีกไหม ถึงมันจะลงแข่งได้ มันอ่ะก็เอาชนะพวกฉันไม่ได้แล้ว
เออโอเคครับพี่แต่พี่ดูดีๆนะอย่าทำรุนแรงจนถึงขั้นบาดเจ็บมากนะพี่
นี่ แกจะเป็นห่วงพวกมันเกินไปแล้วนะเว้ย
เออไม่ใช่แบบนั้นครับโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วอืมเออมาแล้วรอนานไหมอะปาไปขับรถเล่นกันเลยไหม
เดี๋ยวนั่งก่อนดิ
เออเออมีอะไรอะไม่ไปขับรถเล่นกันเหรอ
ทำไมถึงอยากให้พวกฉันมาขับรถเล่นน่ะ
เออก็ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากชวนออกมาผ่อนคลายก่อนจะแข่งอ่ะ
เกอร์
ตอนนี้แกเป็นเพื่อนพวกฉันแล้วนะ
อืมก็เป็นแล้วไงทำไมวะถ้าไม่อยากขับกันก็ไม่ขับก็ได้นะงั้นกลับบ้านกันก็ได้
ไม่อะ ถ้าแกอยากให้พวกฉันขับ พวกฉันก็จะไปขับ โอเคไหม
เออไม่ไม่ต้องแล้วแหละฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าป่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่อยากให้พวกฉันโดนรถชนแล้วเหรอ
เออ กล้อง
ไอ้กล้องอ่ะ มันได้ยินทุกอย่างแล้ว <laughs> ไม่คิดเลยนะ ว่าพวกทีมโรงเรียนอ่ะ จะแผนสูงกันซะขนาดนี้อ่ะ
เออ เออรับ กล้อง ฉัน
และอีกอย่าง ไม่คิดเลยนะ ว่าแก จะทำกับพวกฉันได้
นั่นดิวะไอ้เกอร์ แกไม่เห็นพวกฉันเป็นเพื่อนเลยเหรอวะ เกือบเดือนที่อยู่ด้วยกันมา แกไม่รู้สึกอะไรกับพวกฉันบ้างเลยเหรอ ฉันน่ะอุตส่าห์เห็นแกเป็นเพื่อนอีกคนแล้วด้วย รูปที่ถ่ายด้วยกันน่ะ ฉันน่ะยังเก็บไว้บนหัวนอนฉันเลยอ่ะ ฉันหวังว่าเราจะได้ทีมที่สมบูรณ์ทีมใหม่แล้ว แต่แกก็มาทำแบบนี้พวกฉันเหรอวะไอ้เกอร์
เออฉันฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะเว้ย ฉันไม่ได้จะทำแล้วอะฉันไม่ได้จะทำแล้ว
เป็นเพราะพวกฉันจับได้หรือเปล่า ที่แกไม่ทำอ่ะ
ไม่ใช่ ฉันคิดว่าจะไม่ทำอยู่แล้วฉันว่าฉันจะให้พวกแกไปขับรถอื่นแล้วฉันจะไปขับกระบะแทนจริงๆนะ
พอเลยว่ะ
ฉันเสียใจด้วยที่แกทำกับพวกฉันแบบนี้อะ
เออ รับกล้อง
พอเหอะ ต่อจากเนี้ย อย่า อย่าได้มาเจอกันอีกเลยนะเว้ย ไปเถอะ
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้
ไหนของมันวะ เอ้ย นั่นไงรถกระบะ <laughs> ตายแน่ไอ้ลาม แก ฉันจะต้องชนะในการแข่งครั้งนี้ให้ได้เว้ย เอ้ย เป็นไรมากไหม ขอโทษที ขอโทษที ฉันไม่ตั้งใจอ่ะ เป็นไรมากไหมเนี่ย ฮะ เอ้ย ไอ้เกอร์ เป็นแกได้ไงวะ เป็นไรมากไหมเนี่ย
เออ แค่เจ็บแขนเจ็บขาเหมือนที่พี่บอกจริงๆด้วยอะ
เอ้ย แล้วแกจะมาขับรถกระบะทำไม ลืมได้ไงวะเนี่ย
ไม่ได้ลืม แต่ตั้งใจอะ
เอา แล้วแกจะทำไปเพื่ออะไรวะไอ้เกอร์
ผมไม่อยากให้เขาเจ็บอะผมไม่อยากทำร้ายพวกเขาอะ
โอ้ย แล้วถ้าแกเป็นขนาดนี้ทำไมแกไม่บอกพี่วะ พี่จะได้ไม่ทำ พี่ไม่อยากให้แกต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ด้วย
พี่ ผมขอโทษนะ ที่ผมทำตามแผนไม่ได้อะผมทำร้ายพวกเขาไม่ได้จริงๆอะพวกนั้นน่ะ ไอ้พวกนั้นน่ะ มันก็รักทีมของมันมากนะพี่
เออเออเออพี่พี่เข้าใจแล้วไอ้เกอร์พี่เข้าใจแกแล้วเว้ยพี่แม่งมันช่วยเองแหละที่สั่งให้แกไปทำอะไรแบบนี้อะแกแกอย่าโกรธพี่เลยนะ
พี่
ไม่เป็นไรเกอร์ไม่เป็นไร การแข่งครั้งเนี้ยไม่มีแกแข่งพี่ก็ไม่แข่งเว้ย
แต่ แต่ว่าพี่
ก็อย่างที่แกบอกไงเกอร์ กีฬามันต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะเว้ยพี่เองแหละ ที่ยอมรับความไม่แพ้ไม่ได้จนทำอะไรสกปรกแบบนี้ขอโทษนะเว้ย ที่พี่ต้องมาทำให้แกต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
แต่พี่จะไม่ลงแข่งเลยจริงๆเหรอ
ไม่ ถือว่าพี่ชดใช้พวกมันแล้วกัน
พี่
ขอโทษนะเว้ยเกอร์
<laughs>
เอ้ยเกอร์ไปหาอะไรกินกันเถอะปะ
เออยังไม่หิวอ่ะพี่ไปกินก่อนเลย
พี่เพิ่งไปดูแข่งบาสนัดชิงมาโคตรสนุกเลยว่ะไอทีมนั้นน่ะมันเก่งจริงๆขนาดมันไปเอาใครก็ไม่รู้มาอีกคนนึงอ่ะมันยังชนะกันเลยว่ะ
อืม ผมไม่อยากคุยเรื่องนี้อะพี่
เออฉันรู้แต่แกจะไม่ไปแสดงความดีใจกับไอ้พวกมันสองคนเลยเหรออย่างน้อยแกก็เป็นเพื่อนกับพวกมันแล้วนี่
ไม่หรอก ตอนเนี้ยพวกมันสองคนน่ะ ไม่ได้คิดว่าผมเป็นเพื่อนกับมันแล้วแหละก็ ผมไปทำกับพวกมันขนาดนั้นนี่
โอ้ยพี่ไม่น่าทำแบบนั้นเลยว่ะพี่นี่มันแย่จริงๆเลยต้องมาทำให้น้องชายตัวเองอกหักจนได้
เอ่ออกหักอะไรกันพี่ไม่ได้อกหักซะหน่อย
นี่เกอร์ฉันเป็นพี่แกนะเว้ยฉันดูออกอาการของแกมันคนอกหักชัดๆ
เออไม่ต้องมาพูดเลยไปจะไปกินอะไรก็ไปกินฝากซื้อใส่กล่องมาให้ด้วย
อืมแต่พี่ฝากบอกแกไว้จะทำอะไรก็ทำให้มันตามใจนะเว้ยเดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลัง
เออไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ยแกว่าพวกเราเก่งไหมวะขนาดมีกันสองคนที่เล่นเป็นยังชนะเลยว่ะ
ก็แน่นอนดิวะฉันมันเก่งอยู่แล้ว
เออ พวกแกเออ มามาที่นี่ได้ไงฮะนี่มัน บ้านฉันนะเว้ย
เอ้ยแกไม่คิดจะมาคุยกับพวกฉันเลยเหรอลงมาดิ
เออไม่ลงไปหรอกแค่จะเอาอะไรอีกวะก็ชนะไปแล้วนี่จบได้ก็จบดิวะ
หักหลังพวกฉันขนาดนั้นน่ะคิดว่าจบง่ายๆเหรอ
เอออย่าทำอะไรฉันนะเว้ย
ถ้าแกไม่ลงมาเดี๋ยวพวกฉันขึ้นไปเอง
เออพวกแกจะทำอะไรกันวะอย่านะเว้ย
หยุดดิวะไอเกอร์
ไม่หยุดเว้ย
จะไปไหนจ๊ะ
เอ้ยพวกแก
หยุด
จะทำอะไรฉันวะ
แกจะไปไหนมาเคลียร์ให้รู้เรื่องดิวะ
เออเออ ก็ได้ อยากจะทำอะไรฉันก็ทำเลย ทำให้มันสะใจสมใจพวกแก อยากจะรุมต่อย อยากจะรุมกระทืบก็เชิญเลย
ทำได้เหรอ
เออก็ก็แค่ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ
แล้วคิดว่าสิ่งที่แกทำอ่ะมันสมควรไหมล่ะ
เออถ้างั้นก็ไม่ต้องพูดมาก ทำเลยไป
<laughs> จะทำแน่กันเล่า ก็แกเล่นเป็นรถชนแขนหักแทนพวกเราแล้วไม่ใช่เหรอ
เออก็ก็
ทำไมต้องไปทำบ้าอะไรแบบนั้นฮะ แขนหักตลอดชีวิตมาทำไง
ก็ตอนนั้นมันรู้สึกผิดนี่นะ อยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อชดใช้พวกแกอะ
แกนี่มันเร็วจริงๆนะ หลอกพวกฉันได้
เออขอโทษด้วย แต่ฉันไม่ได้อยากจะหลอกพวกแกเลยนะ ฉันน่ะยังเห็นพวกแกเป็นเพื่อนเสมอนะเว้ย
อืม แกเห็นฉันเป็นเพื่อนได้ แต่แกเห็นไอ้ลาเป็นเพื่อนได้เหรอวะ
เออได้ดิ ถ้าแกยกโทษให้ฉันหน่อยละ
เฮ้อ ไม่อะ
เออทำไมล่ะวะ
ฉันไม่อยากเห็นแกเป็นเพื่อนอีกแล้ว
เพราะอะไรวะ ฉันก็ขอโทษแล้วนี่
ถ้าอย่างนั้นแกจะยอมออกจากทีมโรงเรียนมาอยู่ทีมบาสกับฉันไหมอะ มาเป็นนักบาสให้กับฉัน แกจะทำได้ไหมล่ะ
แต่ฉันรับปากครูไว้แล้วอะว่าฉันจะสานต่อทีมของโรงเรียนอะ
ถ้าแกทำไม่ได้ก็จบ
เอ้ยอย่าลาอย่าทำแบบนี้ดิวะ ตัวเลือกมันน้อยอะหาตัวเลือกใหม่ๆให้ฉันบ้างดิ
อืม ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้แกเลือกระหว่างกลับมาเป็นเพื่อนกับฉันด้วยการที่แกไปลาออกจากทีมโรงเรียนและมาเป็นนักบาสให้กับฉัน หรือว่าจะมาเป็นแฟนนักบาส
ไอ้หิวหิวหิวคิดดีๆนะเว้ย เป็นแฟนนักบาสรับรองว่าสนุกแน่
เออแกพูดอะไรของแกเนี่ย
ก็ถ้าเลือกเป็นแฟนนักบาสอะอยากอยู่ทีมไหนก็อยู่ แต่ก็ต้องเป็นแฟนฉันไง เลือกเอา จะเป็นนักบาสให้กับฉัน หรือจะมาเป็นแฟนฉัน
เออใครใช้แกมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เอางี้ ถ้าแกเลือกจะเป็นนักบาสในทีมฉัน ก็เดินไป ไปที่โรงเรียน ไปลาออก แล้วก็กลับมาเป็นนักบาสในทีมฉัน แต่ถ้าเลือกจะเป็นแฟนฉันน่ะ ก็เดินกลับไปที่บ้านซะ แล้วก็อยู่ที่นี่ อยู่ในฐานะของแฟนนักบาส
เอองั้นก็ได้
เอาเอ้ย
นี่แกจะไปลาออกจริงเหรอ
<laughs> เปล่า จะไปเก็บเสื้อผ้ามาอยู่เป็นแฟนนักบาส
โอ้โห ขนลุกขนชัน
ถ้างั้นให้ฉันไปช่วยเก็บนะ
เออก็มาดิ
<laughs> มาแล้ว
คนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราว